กกต.ประจำจังหวัดส่วนใหญ่ก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมแล้วสำหรับการจัดการเลือกตั้งขณะที่ในหลายจังหวัดมีการทำลายป้ายหาเสียงกันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายนักเรียนจากโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครเชียงรายรวมทั้งนักเรียนอนุบาลรวมตัวกันรณรงค์ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการปล่อยแถวขบวนรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองพร้อมทั้งแจกเอกสารเชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นอกจากนี้ยังให้นักเรียนนำไปแจกกับผู้ปกครองเพื่อให้ออกมาใช้สิทธิ์ด้วย ส่วนที่จังหวัดลำพูนนะคะกลุ่มคนเสื้อขาวไม่เอาเผด็จการนับพันคนรวมตัวกันที่ลานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขาม เพื่อเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยได้รับการสนับสนุนจากคนจำนวนมากจากนั้นก็ได้ได้นำดอกไม้สีแดงไปมอบให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนแล้วปล่อยลูกโป่งขึ้นท้องฟ้ารวมไปถึงจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่จังหวัดน่านคณะครูอาจารย์และนักเรียนในเขตเทศบาลนำโดยนายชูเกียรติด่านธนทรัพย์ผู้อำนวยการสำนักการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งเดินขบวนรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองน่านเพื่อกระตุ้นให้คนเห็นความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิ์พร้อมให้นักเรียนเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย นอกจากนี้ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์แพทย์สมานประธานนปชจังหวัดน่านพร้อมพวกกว่าห้าสิบคนได้เดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กกตน่านที่บริเวณหน้าสำนักงานกกตด้วย ขณะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะกลุ่มประชาชนสวมเสื้อสีขาวและนักเรียนนักศึกษาได้รวมตัวกันที่สถานีรถไฟหนองปลิงแล้วเดินรณรงค์การเลือกตั้งพร้อมเดินทางไปให้กำลังใจกกตนครสวรรค์ที่ให้การสนับสนุนการเลือกตั้งเป็นอย่างดี ส่วนที่จังหวัดพิจิตรกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจำนวนเก้าหน่วยขององค์การบริหารส่วนตำบลปากทางอำเภอเมืองเขตเลือกตั้งที่หนึ่งถูกถูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่กดดันให้กรรมการประจำหน่วยจำนวนแปดสิบหกคนลาออกแบบยกตำบลเพื่อจะไม่ให้จัดการเลือกตั้งได้ตามระบอบประชาธิปไตย ขณะที่นายประยูรจากพัชรกุลกกตจังหวัดได้ประสานขอความร่วมมือหน่วยราชการจัดเตรียมกกตชุดใหม่สำรองไว้แล้วทั้งการลาออกดังกล่าวเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนที่จังหวัดหนองคายที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ได้มีการจัดอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปนทั้งสี่ตำบลเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันโดยเฉพาะความเข้าใจถึงการรับหีบบัตรและการรักษาหีบบัตรรวมไปถึงขั้นตอนของการปฏิบัติตั้งแต่เปิดหน่วยเลือกตั้งจนถึงการส่งมอบหีบบัตร ขณะที่จังหวัดศรีสะเกษกลุ่มนปชจาก ยี่สิบสอง อำเภอนำโดยนายชวรัตน์เขตนิมิตรประธานนปชแดงศรีสะเกษได้รวมตัวกันที่ด้านหน้ากกตศรีสะเกษถนนทองมากอำเภอเมืองเพื่อมอบดอกไม้ให้กำลังใจกกตและรณรงค์การเลือกตั้งต่อต้านกบฏโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลความสงบเรียบร้อย ส่วนกกตยโสธรกล่าวถึงการที่กกตมีความพร้อมแล้วสำหรับการจัดการเลือกตั้งโดยบัตรเลือกตั้งทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อกกตกลางได้จัดส่งให้เขตเลือกตั้งทั้งสามเขตเป็นที่เรียบร้อยและนำไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจต่างๆเป็นอย่างดี ขณะที่ในช่วงบ่ายได้มีประชาชนกลุ่มประชาธิปไตยกว่า สามร้อย คนเดินนำขบวนนำดอกไม้มามอบให้กกตยโสธรเพื่อเป็นกำลังใจให้จัดการเลือกตั้งด้วย ขณะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพบว่ามีป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยถูกฉีดสีสเปรย์และทำลายที่บริเวณหน้า Global Global House ถนนสายกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ก็คาดนะคะว่าเป็นการก่อกวนของกลุ่มผู้ไม่หวังดีทางการเมืองซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำการตรวจสอบเพื่อหาผู้กระทำต่อไป ส่วนจังหวัดยะลาค่ะนายวิชัยเรืองเริงกุลฤทธิ์ประธานกกตเปิดเผยว่ามีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งโดยมีการประชุมและติดตามความพร้อมในทุกหน่วยเลือกตั้งแม้ว่ากกตเขตบางคนจะลาออกไปก็ตามโดยได้มีการจัดบุคคลทดแทนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้คาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย